สวัสดีครับ ผมนายสวัสดิ์ เปียนศักดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลทาปลาดุก ขยะเป็นปัญหาของชุมชนไปจนถึงระดับประเทศ โดยที่ผ่านมา เทศบาลตำบลทาปลาดุกได้ดำเนินการบริการจัดการขยะ โดยชุมชนมีส่วนร่วม การขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะเป็นอันหนึ่งส่วนของกิจกรรมที่คณะกรรมการบริหารจัดการขยะของเทศบาลตำบลทาปลาดุก ซึ่งประกอบไปด้วยผู้นำผู้แทนหมู่บ้านภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่เข้ามาช่วยวิเคราะห์ ปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่ ร่างกำหนดแผนและเป้าหมายในการดำเนินงานจัดการขยะในตำบลทาปลาดุก โดยมีเทศบาลตำบลทาปลาดุกร่วมเป็นผู้ดำเนินงานและติดตามการทำงาน ซึ่งปัญหาเกิดจากประชาชนไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้งทำให้เกิดปัญหาปริมาณขยะเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ปริมาณที่เก็บของตำบลทาปลาดุกเฉลี่ยเดือนละ สามสิบสอง ตันต่อเดือน ขยะอินทรีย์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่เศษอาหาร ซากและเศษวัชพืช ผักผลไม้ ขยะรีไซเคิลประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้แก่แก้ว เกะกระดาษ กล่องเครื่องดื่ม เศษพลาสติก เศษโลหะ อลูมิเนียม ยางรถยนต์ เป็นต้น ขยะทั่วไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ขยะเศษกระดาษ เศษผ้า เศษวัสดุ ถุงพลาสติก หลอด กล่องใส่อาหาร กล่องขนม ทิชชู่ ขยะอันตรายประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ภาชนะบรรจุอันตราย น้ำยาทำความสะอาด ขวดยาฆ่าแมลง ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ หลอดไฟ จังหวัดลำพูนได้มีนโยบายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งธนาคารขยะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปัจจุบันเทศบาลตำบลทาปลาดุกมีทั้งหมด หก กองทุน ปัจจัยความสำเร็จการให้ความร่วมมือกับคนในชุมชนโดยการนำขยะรีไซเคิลมาขาย เพื่อนำเงินเข้ากองทุนเพื่อจัดการสวัสดิการช่วยเหลือคนพิการช่วยเหลือคนในชุมชน มีการขับเคลื่อนโดยการตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการและติดตามการทำงานของเทศบาลตำบลทาปลาดุก ประชุมรับฟังความคิดเห็นสร้างความรับรู้ความเข้าใจขององค์กรภาคีเครือข่าย และเผยแพร่ความรู้การจัดการขยะทั้งในรูปแบบการทำโครงการประชุมการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนประชาสัมพันธ์ การจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางมีการกำหนดกติการ่วมกันรูปแบบการจัดสวัสดิการต่างๆ ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบาง การจำหน่ายขยะเพื่อนำเงินเข้ากองทุนขยะ การจัดกิจกรรมโครงการ โดยให้มีการจัดนิทรรศการคัดแยกขยะ การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุรีไซเคิล ประโยชน์นอกเหนือจากการจัดการสวัสดิการ คือประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมและด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมการลดปริมาณขยะที่นำไปทิ้งในหลุมฝังกลบ ใช้หลัก สาม อาร์ เอส ใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ ช่วยประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากถังขยะเปียก ลดโลกร้อน ส่งเสริมความรับผิดชอบของชุมชน และรักษาสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน การมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะของประชาชนทำให้เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อโลกได้อย่างยั่งยืน นำไปสู่การขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะยั่งยืน โดยการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งประชาสัมพันธ์ข้อดีข้อเสียของการจัดตั้งธนาคารขยะเพื่อสร้างความตระหนักความเข้าใจต่อต่อยอดให้เกิดกองทุนขยะที่เพิ่มขึ้น เพื่อนำรายได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์
สวัสดีเจ้า แม่หลวงช่อผกา ศรีจันทร์ หมู่สอง บ้านทาป่าสัก ตำบลทาปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน
สำหรับบ้านทาป่าสักหมู่สองของเฮาการบริหารจัดการขยะนะเจ้าเฮาก็มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้าทุกครัวเรือนมีส่วนร่วมร่วมกันเฮามีคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกองทุนขยะของเฮาซึ่งเฮาตั้งมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีอ้ายประดิษฐ์นุนพนศักดิ์เป็นประธานกองทุนขยะ แล้วก็มีสมาชิกทุกครัวเรือนร่วมกันเฮามีกิจกรรมร่วมกันโดยเฮาจะมีการเก็บขยะบริหารจัดการตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางทุกครัวเรือนก็ต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน บริหารจัดการขยะในแต่ละครัวเรือนโดยการแยกขยะ อย่างเฮามีขยะรีไซเคิลนะเจ้าเฮาก็จะมอบให้กับประธานกองทุนนำรถพ่วงไปเก็บตามบ้านได้โดยเฮาบ่มีการซื้อขายกันนะเจ้าเพื่อจะได้เป็นกองทุนและก็เมื่อมีขยะจำนวนนักเฮาก็นำไปขายนะเจ้าได้กองทุนขยะมาเฮาก็จะร่วมกันไปเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง กลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาส และกิจกรรมแห่งอย่างหนึ่งที่เฮาดำเนินการมาโดยตลอดก็คือให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในการนำขยะนะจ๊ะเนาะรีไซเคิลเมื่อวันรับเบี้ยผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุท่านก็นำขยะมาแลกของใช้ในครัวเรือนบ่ว่าจะเป็นไข่ของกินของใช้ต่างๆ เงินเหล่านี้เฮาก็ได้มาจากกองทุนขยะ ได้มาจากขยะรีไซเคิลที่เฮานำไปขายนะเจ้า ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านด้วยดีมาโดยตลอดนะเจ้า ซึ่งเฮาสร้างความฮักความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจกันก่อเกิดสิ่งที่ดีๆ มอบให้ซึ่งกันและกันในหมู่บ้านของเฮา
การบริหารจัดการขยะไม่สามารถดำเนินการได้เพียงหน่วยงานราชการหรือจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภาคีเครือข่ายในการจัดการปัญหาขยะร่วมกันอย่างยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณครับ